กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อวออีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาอุ้ย แน่นอนครับผม เห็นบอกครับเขามาแล้วสี่งวดหางวดหลุดไปงวดหนึ่งเริ่มเขามาใหม่ได้ครับผมท่านผู้ชม ตั้งแต่พอเที่ยงก็คิดว่าคือพ่อวอเพิ่นบอกอีดีครับว่าถ้าได้เขามาแล้วมันต้องเขาอยู่ประมาณ3-4งวดถึงจะหลุดไปครั้งหนึ่งเนาะ งวดนี้พอแล้วก็ว่าฝันดีได้ว่าสั่น งวดที่ผ่านมานี่โอ้ยครับผมพอแล้วว่า คันแม่นเอาเป็นนี่ได้ทั้งล่างทั้งบนได้ทั้ง3ตัวเพราะว่ามีทั้ง8ทั้ง5ทั้ง6ทั้ง9ทั้ง3เอานะครับผมท่านผู้ชมงวดนี้พอเพิ่นว่าจังไดกับฝันดีแล้วก็พอเที่ยงจะให้พี่น้องไปฟังจากปากเพราะว่าเองว่าเป็นเลขตัวใดชุดใด46ถูกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องนี้บอต้องไปฟังชัดๆจากปากคุณพ่อว่าพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะพอแล้วนางทายพุ่นแล้วครับผมไปแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สาธุ
แต่ก่อนที่พอเที่ยงมาเอาบาที่
โชคให้หมานคือเก่า
ครับ
เขาสี่งวดซ้อนเด้
สี่งวดซ้อน
แม่นงวดที่หารุดตอนงวดนึงหันก็เริ่มมาเขาอยู่เห็นบ่
อ๋อ
เริ่มมาเขาอีกแล้ว
ครับ
เพิ่นให้93จริงอยู่แต่ว่า3กับโอ้โหเอา9กับ6กับตัวเดียวกันเห็นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็ให้8 5กับ93เท่านั้นเลขเพราะว่าจะบ่ให้หลาย
ครับ
จะบ่ให้หลายคู่ จะให้น้อยๆคู่ งวดนี้ก็คงสิบ่หลายคือเก่าแล้วพอเนาะ
ทำเก่า
นานเห็นบ่โอ้ย FC ดีใจเลยครับผมเพราะว่าลงทุนน้อยเนาะบ่ที่เนาะ
ซ้ำเก่า อื ม อืม ครับ ครับ
ลงทุนน้อยได้หลาย เอาความฝันพอเล่านี่แหละครับคันความฝันนี่พอเที่ยวนี่มันใจแห้งดีครับผมเลขพอว่านี่ ความฝันนี่ประมาณ4งวด5งวดถึงหลุดงวดหนึ่งเนาะ ฝันว่าจังไหนพ่องวดนี้
เอาเลยเหรอ
เอาเลยครับพ่อ
<coughs> ฝันว่าไปขุดหนู
อืม
ขุดหนูอยู่ตรงหน้าบ้านเก่าหมดละ ไอ้หูหนูมันบ่ใหญ่ในหูน้อยๆหูตะแหนั่นล่ะ
ครับ
วันนี้ ขุดไปมันหนูมันแล่นนอนทั้งแป๋ว
อ่า
ก็แต่ว่าแต่มันยังอยู่ในหันในบวกมันพอขุดไปเจอแต่งูมันนี่
อืม
ลอยรวยลายรวยลายรวยลายอยู่บัดนี้ งูน่ะมันบ่หลายเลย งูอยู่นั่นมี6ตัว ตัวที่7เนี่ยมันเป็นรอยมันลอยบ่ได้ ตัวที่7แต่ตายก็บ่ตาย
อืม อ่า
แต่มันลอยกับหมู่บ่ได้
ครับ
น้องหันน่ะหมู่มันลอยออก
มันนี้แม่บ่ได้ไปข้างนอกลูก
บ่ใหญ่นะคำพูดมือบ่ตีนี่แหละลูกงูดังแหน่ะสมัยแต่ก่อนเนาะ
อ๋อครับ
เจ้าก็เฮ็ดไปดี
มันลอยออกมานับมึงเนี่ยมัน6ตัวออกมา บัดนี้พัด ตัวนั้นพัดลอยบอกบ่ได้เพราะมันเป็นพิการ
งูพิการ
แม่น
อืม
มันตีตั้งแต่หัวเลยได้เลยได้เลยได้มันลอยออกบ่ได้
อืม ครับ
บัดนี้ก็ไปขุดหูใหม่ งูไม่ก็เป็นพ่อแต่งูอีกคือเก่าอยู่
เอ้า
มันนี่ก็เลยเอ๊ะบ่ขุดดอกบ่มีหนูดอกมีแต่งูว่าซั่น บ่เศร้าไปนี่บ่เอาดอก
ไปขุด หูที่สองนี่ก็พ้องูคือเก่า
พ่องูคือเก่า
ได้นับบ่ครับงูไอ้หูที่สอง
บ่ตัวนี้บ่ได้นับ
บ่ได้นับ
พ่อแต่งูแล้วก็หนีเลยนะ
อืม
บ่ว่า พ่อหูได้ก็เจอแต่งู
อ่า
ไปว่าหูได้ก็เจอแต่งูก็เลยพ่อบ่มีดอกหนูว่าซั่น
อ่า
มันมีแต่งูว่าซั่น
งูเขาไปกินหมดแล้ว
หนูงูกินหนูได้ละว่ามีแต่หูเปล่าๆบัดนี้ก็ได้
อ่า ครับ
พากันหนี
ครับ
พากันเมื่อไว้บ่เอาบ่ดอกไป มันบ่มีดอก อันหนูมันมีแต่งูงูหลายก็โดนกระเดียเดียว ก็เลยพากันหนี
ครับ
หนีก็ ไปบ่ได้หยังได้นั่น
อ่า
บ่ได้หาหนูก็บ่ได้หนูหยังก็บ่ได้
ครับ
งูก็บ่ได้ งูเห็นแต่งูบ่เอาเลยก็เช้าพามาเลยมาบ้านเลยบ่เอาเลย
อืม
บัดนี้ก็เลย มาบ้านแล้วก็เลยพากัน ว่าโอ๊ย สิไปอีกบ่ว่าซั่นบ่ไปดอกพอละ เอาแค่นี้ละว่าซั่น
ครับ
มันก็แค่นี้มันก็แค่นี้แล้วมันก็ฝันได้แค่นี้แหละ <laughs> ฝันบ่หลาย
เออ
แค่นี้ก็คือแค่นี้
เออ แค่นี้ก็ซ้ำแค่นี้แหละเออ
แม่นพันหน่อยๆนึง
โอ้
บ่เคยพันหลายจักเทื่อ
อืม ทีนี้ในความฝันแล้ว เฮาสิเอาตัวเลขจากไสล่ะฮะนี่
ตัวเลขบ่
ครับ
ตัวเลขก็คิดเบิ่งตัวงูหกตัว
งูหก
แม่นมันตัวที่เจ็ดนั่นมันพิการมันน้อย
มันพิการ
ไปกับหมู่บ่ได้
ไปกับหมู่บ่ได้
ก็สิตี6 7ตัวที่เจ็ดมันไปบ่ได้
อ่า
ตัวนั้นจะไปกับหมู่แต่มันไปบ่ได้บืนเดียว
ไปบ่ได้ไปบ่ทันหมู่
แม่นไปบ่ทันหมู่
อ่า
บัดนี้ก็เลยไปขุดหูใหม่ก็เจอแต่งูห้วยมันคือเป็นแต่งูจังเดียว
อ่า
แสดงว่างวดนี้มันมีหกเด้
มีหก
ที่ใดก็มีหกอีก
อืม
ก็เรียกว่าตี ก็ได้มาคิดตีเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยนะมาคิดว่าเอ๊ะ เลขนี่คำบ่หกคำบ่หกเก้ากับที่6 6 6กับ6 7แค่นั้นล่ะสามคู่
หกเก้าหกหกหกเจ็ด
เลข แม่น เก้านี่ คือว่าตัวเจ้าของอ่ะ
อืม
ผู้เฒ่าเนาะก็เป็นเก้านะ
อืม
คิดแต่เป็นเก้า
ครับ
ไอ้งูน่ะหกตัวคิดเป็นหกเป็นหกเป็นหก
อืม ครับ
ตัวที่เจ็ดเนี่ยมันไปบ่ได้
อืม
ตัวมันจากมากกับหมู่กับมาบ่ได้
อืม
ก็เลยตีเป็น6 7แม่น6
หกเจ็ด
7กับ6 9
หกเจ็ดกับหกเก้า
บัดนี้ไปอีกพ่อแต่งูอีก พ่อแต่งูแม่นบ่ก็ได้ตีว่า6 6แค่นั้นละสามคู่
งูไปพ่อสองหม่อง
แม่นพ่อแต่งูอีก
อื
มันก็เป็น66
ไอ้ถ้าฝันแนวนี้ ฮู้นี่สิเกี่ยวมาเกี่ยวของนำบ่ครับ
บ่เกี่ยว
แม่นบ่
บ่ฮู้บ่เกี่ยวฮู้เพราะมัน
ฮู้ไหมฮู้ฮู้หนูอ่ะ
เขาบอกคนเรามันเป็นบวกไง
อ๋อ
มันเป็นบวก
ต่อตามพอเราตีได้บ่ที่
แม่นเข้าใจอยู่ก็เลยอยากสอบถามให้มันละเอียดนะ
มันเป็นบวก มันเป็นบวก
เดี๋ยวผู้ลางคนมันสิ
ถ้าเป็นฮู้ไปฮู้ไปมันจะเป็นฮู้กบฮู้คือปูแม่นบ่
แม่น
อันนี้บ่ มันนิดเดียวนึงก็เป็นบวก
อืม อ่า
เป็นบวกเป็นทำหนูนั่นละ
ครับ
เป็นงูอยู่
บ่แม่นหยังก่อที่พอเที่ยงวานเนี่ยนี่เพราะว่า ครั้งหนึ่งพอเราฝันแบบว่าได้เถียงกันกับเฒ่าแก่เก่า
อ๋อครับ
เฒ่าแก่เก่าเราศูนย์ยางแห้งเด้
อ่า
ผมเราก็เลยว่าเฒ่าแก่เก่าเราอายุหลายก็เลยเป็นเก้าเป็นผู้เฒ่าเป็นเก้า
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
แม่นผมก็เลยว่าสันมันสิบ่เป็น90บ่สันว่าศูนย์ยางแห้ง
เออ
ว่าบ่แม่นแล้วว่า
อืม
91แล้วว่า
อืม
มันเข้าเก้ามันออก91อีหลีงวดนั้น
โอ้
ถึงว่าต้องเอาตามเราตี
ครับกาสิ ตัวเลขถ้าเฮามาถามผู้เพิ่นฝันเฮาก็ต้องเอาตามผู้ที่เพิ่นฝันว่าแม่นบ่
แม่น
เฮาสิไปตีบ่ได้เพียงแต่ว่าบางเทื่อ เสนอแนะนะครับมันอาจสิแม่นหรือบ่แม่น ก็ เพราะว่า ตีให้สามขุม
แม่น
สามคุ้มคุ้มหนึ่งบ่ได้กลับได้บ่ที่66นี่บ่ได้กลับเด้
แม่น
66นี่ไม่ได้กลับ
มัน
เป็นสองขุมมันละ69กับ67นั่นละ
69กับ67บ่แน่ได้ครับบ่ไอ้งวดนี้สัญจรอยู่ต่างจังหวัดนำ
แม่น
ถ้าสัญจรนี่ย่านเบิ่นมาอยู่เด้พอเที่ยง
แม่นบ่ครับผม
เพราะว่าสัญจรนี่เคยสังเกตว่าเลขที่สัญจรมักสิมาเบิ่น เลขเบิ่นของเราถ้าบ่66ก็99เด้
เนาะ
อืมระวังเลข 6 แม่น 66ก็ต้องคิดฮอด99นำเด้
<laughs> โอ้กลับเก่าๆว่ะ <laughs> เออแม่นแม่นแม่นบ่เรื่องลืม
67ก็69เป็นบ่6 97 9 97
6 7 9 7ครับผม
แม่น
แม่น
นี่เป็นเก้า
นะครับ67 97แต่ว่าสร้างแต่97นี่79นี่แหละอันสุงวด
อันซึ่งว่า
<laughs> เออ
เอาพอระหว่าง67 69แล้วก็ นี่หยังเกาะ66นี่คันให้พ่อมากๆพ่อจะมักจะได้หลายกว่าหมู่
มักกูหมู่บ่
ครับ
มัก67
มัก 67
มา 67
แม่น
อืม
คืองวดก่อนมัก85ไปออกตัวรองบัดนี้
อื
ออก
ม
ไปออกตัวรอง
<laughs> มันก็จับใส่กันเนาะเขาบ่ได้เนาะ
แม่นเขาทั้ง3ตัวแล้วก็จับใส่กัน
อืม
<laughs> มีเก้าเก้าหันหัวลงเป็นเลข6มี 8กับ5มี3เก้าทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวหมดได้
แม่น
อืม
มันเลขสอง คู่ใดก็มีแต่สองคู่มีคู่มีชุดนี้มันได้3คู่
3คู่ว่าเป็นอย่างดอกพอมันเป็นเลข
แม่นมันเลขตัวเดียวกัน
เป๋าเลขตองน้ำ มาว่ากันเนาะครับผมเนาะ
ครับ
3คู่ก็บ่ได้หลายเนาะบางที่เนาะ
แม่นแม่น
บางคนบางคนอาจารย์ในแห่งเลข3ตัวมีอยู่3ชุด4ชุดก็มี
ครับ
อันนี้เลขแค่3คู่เองครับผมท่านผู้ชม
ไอ้คู่ที่สามนี่คือบ่ต้องใส่เปลืองงบประมาณ
แมนบ่ต้องกลับยาก
เพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลอืม
เป็นเลขเบิ้ล
อืม
เอาเนาะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
พอว่าเพิ่นก็จะฝันในลักษณะนี้แหละครับฝันแบบว่าบางครั้งก็เห็นตัวเลขบ้าง แต่ว่าส่วนมากจะบ่ค่อยเห็นแต่เพิ่นตีให้เขาตรงอีหลีได้บ่าวที่เขาเป๊ะเลย
อืม ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกับคุณพ่อวอเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวแอดมินขอเขียนใส่ กระดาษให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณ FC
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขพ่อวอประจำของงวดวันที่1กันยายน2568เนาะครับผมเนาะอุ้ยบาที่เพิ่นเขียนให้แบบดีเลยครับผม67 69 66แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหางไว้นำเด้ครับผมท่านผู้ชมเฮ็ดหางให้พี่น้องเลย6กับ9มันตัวเดียวกันเห็นบ่ครับถ้าหันหัวขึ้นจังสี่จะเป็นเลข6หันหางลงจังสี่เป็นเลข9ระวัง67ก็เป็น97นำเนาะครับผมเนาะ69ก็เป็น99แล้วก็66อุ้ยบ่หลายตัวดอกครับผมท่านผู้ชมบ่หลายตัวเนาะเลขพ่อวอนี่พ่อวอก็ว่ามั่นใจเป็นเลขชุดตัวนี้เด้อครับผม6797นี่เนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมเงินในกระเป๋าสตางค์ของท่านครับผมใหญ่ผู้ใดตัวใดเด้อครับผมเนาะให้ใส่ดุลพินิจพิจารณาเองครับผมมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งพอความสนุกสนานพอเที่ยงกับทีมงานกับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของจากกิจเป็นรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่1กันยายน2568ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับผมซื้อ67 69 66ให้ถือทั้งบนทั้งล่างตรงๆจะๆเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีผู้ใดได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา